เรามาดูเรื่องการเลือกตั้งที่หลักสี่จะจุดจักนะครับผมไม่ได้คุยกับท่านเลยเลือกตั้งนี่เขาจะเลือกกันแลวน้วพรุ่งนี้ไม่ได้มาหาเสียงอะไรให้นะครับแต่ อยากจะเอาเรื่องเลือกตั้งนี้มาอธิบายความเป็นจริงเพื่อให้เรามองเห็นนั่นก็คือเวทีการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยเนี่ยมันมีสองเวทีต้องพูดถึงอาจารย์สุรชัยนะ,ะและลึกถึงท่านตลอดแม้ท่านจะจากเราไปแล้วหนึ่งเวทีในสภากับเวทีนอกสภา วันนี้การเลือกตั้งซ่อมที่จะเกิดขึ้นวันพรุ่งนี้วันอาทิตย์เนี่ยเป็นเวทีในสภาผมไม่ค่อยได้พูดเพราะว่าไม่ว่าใครชนะครับไม่ว่าฝ่ายนหนชนะมันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากหรอกแต่ว่ามันเป็นเวทีที่ต้องไปให้การศึกษาประชาชนไม่ว่าจะเป็นพักเก้าวไกล พรรคเพื่อไทยการเลือกตั้งเป็นบทบาทสำคัญที่ต้องให้การศึกษาประชาชนจากวันอาทิตย์สิ่งสำคัญที่สุดที่เราจะเห็นและต้องเห็นนั่นก็คือเราจะได้รู้ว่ากระบวนการความคิดของประชาชนเป็นอย่างไรต่อการเปลี่ยนแปลงใหญ่อันนี้สำคัญที่สุดครับที่เราไม่ได้พูดกันเลยสิ่งที่ขาดข่าวสาร และบทวิเคราะห์ที่ขาดหายไปในประเทศไทยก็คือตรงนี้ครับไม่มีใครวิเคราะห์เลยมีแต่วิเคราะห์ว่าประชาชนจะคิดอย่างนั้นประชาชนคิดอย่างนี้ถ้าพลังประชารัฐได้แปลว่าคนนิยมประยุทธ์ถ้าเพื่อไทยได้แสดงว่าคนไม่นิยมประยุทธ์ถ้าก้าวไกลได้แปลว่ามีความคนชื่นชมการนําเสนอที่ทางใหม่มันก็วนอยู่แค่นี้ครับ แล้วผ่านพะโลถ้าไม่ไม่กุมหลักการการต่อสู้เพื่อนเพื่อนฝ่ายประชาธิปไตยด,ด้วยกันจะกโกรธกันระหว่างพักเก้าไกลกับพักเพื่อไทยอันนี้สำคัญพักเก้าไกลคนที่สมัครเป็นลูกของคุณแดงผมเรียกพี่แดงนางงามเก่านั่นเป็นเขาเป็นเสื้อแดงจริงนะเออที่ร้านอาหารท่านเนี่ย จะจัดชุมนุมประจําแล้วผมก็ไปพูดตอนช่วงที่อยู่ในประเทศไทยก็ขอบคุณนะฮะที่ทุกคนช่วยช่วยเหลือกันต่อสู้กันแต่ว่าวันนี้มันเป็นเวทีเรื่องแข่งขันแล้วอา้าวคุณพักพักเพื่อไทยคุณสุรชาติกัน่นนกัะพักเพื่อไทยแทย้ๆลูกป๋าเนอสะสลองทียนทองก็ก,ก็ก็ฝ่ายประชาธิปไตยด้วยกันนะ่ะแต่ว่า ทำใจซะว่านี่คือการแข่งขันกันนะครับการแข่งขันกันเท่าที่ผมดูก็ไม่โจมตีแก่คดีแล้วครับดีแล้วแต่ว่าเราต้องแบ่งมิตรศัตรูให้ออกในการแข่งขันมันมีสองฝากครับฝากหนึ่งคือฝ่ายประชาธิปไตยคือเพื่อไทยกับก้าวไกลนี่ใช่หละมีบางคนบอกไม่น่าจะลงแข่งน่าจะชนะเอาเอาให้ชนะเลยมันยากอะ เก่ากายเขาไม่ยอมเพื่อไทยเขาไม่ยอมเพราะ,ประเป็นเจ้าของเขตเก,ก่าก็ไม่เป็นไรฮะในเวทีใหญ่ถ้าจะมีการยุบสภาแล้วการเลือกตั้งก็จะเกิดการแข่งขันกันอีกแต่ว่าจริงๆแล้วไอ้เวทีใหญ่เนี่ยเตรียมใจไว้เลยครับเราต้องสมาชิกทั้งสองพักเนี่ยต้องช่วยผลักดันในเวทีสนามรบถ้าจะต้องเปิดสนามรบใหญ่ขึ้นมาเนี่ย ต้องเราต้องชนะนะครับต้องวางแผนร่วมกันแต่แน่นอนครับในพื้นที่มันจะขัดแย้งกันแน่คนนี้ก็อยากจะลงคนนั้นก็อยากลงมีแน่ทําใจไว้ไม่เป็นไรเพราะไปห้ามก็ยากแต่ว่ายุทธศาสตร์ใหญ่เนี่ยต้องประนีประนอมกันเพื่อจะให้พักเพื่อไทยและพักเก้าไกลรวมเสียงแล้วให้เกินครึ่งแล้วจัดตั้งรัฐบาลอันนี้มองในแง่ ด้านหลักเมื่อเข้าสู่เวทีรัฐสภาแต่ถ้าเขาไม่เข้าสู่เวทีรัฐสภาเขายึดอำนาจเราก็เตียนต่อสู้นี่เวทีนอกสภาต้องสู้ในการถ้าเขาทำรัฐบหารก็สู้นะครับแต่จะสู้ด้วยวิธีไรเราก็คนคิดกันอย่างนี้ว่าเนี้ยที่ผมตั้งชื่อเรื่องไว้แล้วว่าการรัฐประหารมันยังมีเงาอยู่นะฮะเมื่อมีเงาอยู่มันก็ มันก็ต้องเจอกันนะครับนะบต้องเจอกันดังนั้นการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในวันอาทิตย์เนี่ยสิ่งที่เราต้องชัดเจนที่สุดคือดูฝักฝ่ายสองฝั่งฝั่งหนึ่งคือฝ่ายประชาธิปไตยอีกฝั่งหนึ่งเป็นฝั่งเผด็จการไม่ต้องอ้อมค้อม อย่าไปบอกว่าโอ้ยจะเป็นะเด็ชก,การได้ยังไงประชาธิปัดไทยพักดีพลังประชารัฐพักเก้าผเด็จก,การทั้งหมดนะครับก็มีอย่างที่ไหนเอาง่ายๆอย่างเงี้ยครับวันนี้คุณกรที่อ้างว่าเป็นพักเก้าหน้าเป็นฝ่ายประชาธิปไตยออกอุตสาหออกมาจากประชาธิปัดแล้วนะเออ ยังเชียร์ประยุทธ์อยู่เลยอะครับเห็นหรือยังฮะคุณไตลงสุวรรณคีรีซึ่งเป็นแกนนำของประชาปัตย์ยังออกมาปลาัยช่วยพักเก้าคุณกรปลาัยบอกให้เลือกพักเขาเพื่อไปเป็นรัฐบาลกับประยุทธ์ให้เป็นนายกต่อ ไม่ดึงสถาบันมาเล่นการเมืองสร้างความแตกแยกนะทำท่าอย่างนั้นแหละนี่แหละคือนี่แหละคือแมงสาบกลายพันธ์กลายพันธุ์เป็นก้าวผมนึงบอกในกรนี้ไม่มีอะไรใหม่เลยครับพรรคการนี้ไม่มีอะไรใหม่เลยคือประชาธิปัตย์แปลงกายอ่ะแล้วทำไมต้องแปลงกายล่ะก็เพราะประชาธิปัตย์หมดน้ำยางแล้ว ไม่สามารถจะเป็นแกนกลางพักของวังได้อีกแล้วเขาเห็นแล้วหมดน้ำยางเขาถึงจะเปลี่ยนไงแล้ววันนี้ภาวะการของระบบะเผด็จก,การไทยมันจะแตกสลายแล้วมาตั้งพักพลังประชา,ร,ะชารัฐก็ไปไม่ได้อีกก็มันไม่มีอุดมการประชาธิปไตยจริงครับตั้งแต่ตั้งประชาธิปัตย์ ทำรัฐประหารร่วมกับจนพลปอปี90วันนี้มันมันแตกดังเพราะประชาชนเห็นหมดแล้วไงพรักประชาปัดก็ไม่ได้มีแกนอุดมการแกนกลางเป็นประชาธิปไตยจริงแล้วไม่ใช่รับใช้เผด็จการเบื้องบนถึงประคองตัวมาได้ตลอดไงพรักอื่นถูกยุบหมดในเวลายึอดอำนาจแหะแต่พรักประชาปัดนี่เขารักษาไว้ยุบก็ยุบหลอก,ลอกๆเขายังรักษาโครงสร้างไว้หมด แล้วก็มาคุยอวดอ้างว่าเป็นพรรคเก่าแก่แท้จริงล่ะรับใช้พระเดจการเก่าแก่นั่นใช่เลยแล้ววันนี้หมดสภาพแล้วนี่แตกสลายแล้วก็ต้องแปลงกายจะประกอบร่างใหม่กับประชับปัยก็คงไม่ได้เขาแตกกระสาบสร้างเสร็จหมดแล้วก็มาเป็นพรรคเก้าเห็นไหมครับแล้ววันนี้คุณนิพิษก็จะแตกออกมาหมดแล้วคือแกนเก่าๆก็อยู่กันไม่ได้แล้วล่ะและ นี่คือการเลือกตั้งใหม่ที่จะเกิดขึ้นมันถึงยากไงวังก็มองแล้วเฮ้ยเล่นยากเหมือนกันนะเลือกตั้งใหม่นี่มีโอก,สกาสแพร้อยเ์เซ็นถ้าไม่ทำใจอยู่กันยากพักเพื่อไทยชนะถ้าไม่ทำใจก็อยู่ยากเคาแน่นอนฮะพักเพื่อไทยเขาก็ไม่เขาก็ไม่ปูน ถวายทุกสิ่งทุกอย่างอย่างที่คุณประยุทธรร์ทำหรอครับเพราะว่าถ้าทําอย่างที่ประยุทธรร์ทำเอางบประมาณส่วนใหญ่ไปถวายให้เบื้องบนนั่นนะประเทศมันแก้ปัญหาไม่ได้แล้วสุดท้ายมันไปทําลายวังเองนั่นแหละดังนั้นถ้าวังยังอุ้มประยุทธ์อยู่ต่อไปหรือว่าเลือกตั้งก็ไม่ให้เลือกแลวจะยึดอํานาจทำเนะ่ะพังหมดแล้วครับพังหมดแน่นอนวันนี้ทางออกที่ดีที่สุดคือต้องปล่อยให้ประชาชนเนี่ย กลไกมันเดินไปแต่เขาจะปล่อยหรืออันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเขานะดังนั้นวันนี้กลุ่มพักประชาธิปัตย์เดิมที่หมดสภาพกลุ่มพักที่ตั้งใหม่เป็นพักในกรเนี่ยมันจะพักอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแล้วก็พักของเจ้าสมคิดรวมทั้งพลังประ,ประชารัฐเนี่ยกำลังประกวดหน้าตา ให้กับกลุ่มทุนว่าสนับสนุนชั้นสิชั้นจะเป็นแกนฉั้นจะเป็นแกนแต่วันนี้เจ้าสัวทั้งหลายนี่เขาไม่โง่นะเขารู้ว่าโพนี้มันไปไม่รอดแลแ้วถ้าเกิดว่าเขาสามารถทําโพร,รู้ได้นี่ว่าถ้าเลือกตั้งแล้วเจงกระโโหมดเนี่ยรวมร่างไม่ได้ไม่ว่าจะพักในกรพักประชาธิป,ปัตยพักในสมคิดที่แอบแฝงเอาไอ้สนธิรั์ขึ้นแทนอะไรเนี่ยพลังประชาัิ รวมทั้งประยุทธ์พยายามจะทำตัวเหมือนเปรมซึ่งมันไม่ใช่นี่มันไม่ใช่เปรมนะฮะประยุทธ์มันเป็นไปเปรมไม่ได้หรอกในที่สุดพักพวกนี้ถ้าเกิดได้กันนี้ก็ปิบกระปลอยรวมล่างไม่ได้เนี่ยกลุ่มทุนเขาก็คงต้องชั่งน้ำหนักใหม่กลิ่นปฏิวัติมันถึงเกิดขึ้นตรงนี้ไงปัจจัยะจนะฮะคือมันไปต่อไม่ได้แล้ว ดังนั้นการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นวันอาทิตย์นี้เนี่ยสิ่งที่เราจะเห็นชัดที่สุดก็คือประชาชนคิดอะไรแนวโน้มขณะน,นี้ที่มีโพออกมาเดี๋ยวจะบอกว่าเออสุนหยไปเชียร์พักเพื่อไทยเออไม่ต้องเชียร์แล้วครับโพตัวจริงเขาออกมาแล้วล่ะ มันหลุดออกมาโพของราชการเนี่ยมันหลุดออกมาแล้วคือพักเพื่อไทยนำชนะเออเดี๋ยวผบหาก่อนโชว์อยู่ตรงไหนเนี่ยเดี๋ยวมีข้อมูลนะฮะอันนี้โพนี่มาชนะนะครับเดี๋ยวผมดูก่อนนะนี่ครับ ลงข่าวสดโพลรรับหน่วยราชการนี่หน่วยข่าวของราชการเขามีเขาต้องทำโพลตลอดครับมาหลุดออกมาชี้ว่าโค้งสุดท้ายซ่อมหลักสีจ่จุดจักเพื่อไทยนำโดง่งก็ถ้าก้าวไกลแพ้ก็อย่าอย่าน้อยใจนะเพราะมันมันไม่มีอะไรมากแต่ว่าผลคะแนนออกมาที่เราจะเห็น แล้วเราจะได้เห็นความเป็นจริงก็คือประยุทธ์ประชดชนเอาประยุทธ์หรือเปล่านี่สำคัญที่สุดด้วยเหตุน,นี้ครับการวางแนวการต่อสู้ในทางยุทธ,ธวิธีพื้นที่เนี่ยพักเพื่อไทยเขาจึงเสนอ,อ,อจึงเสนอว่า การตัดสินใจวันอาทิตย์นี้นั่นก็คือให้ประชาชนเห็นว่าไม่เอาพยุทธ์แล้วดังนั้นต้องให้ฝั่งประชาธิไปไตยชนะและแนวโน้มชนะก็คือพรรคเพื่อไทยดังนั้นถ้าเพื่อไทยชนะชัดเลยว่าเขาไม่เอาพยุทธ์นะประชาชนไม่เอานะเอ,อแต่ว่ามันมันก็ไม่แน่อีกเพราะว่าเนื่องจากว่าสองพักนี่ดึงคะแนนกันนี่ ถ้าไม่มีก้าวไกลเขาก็ต้องลงใหเ้เพื่อไทยแน่นอนนะครับชนะแน่ว่างั้นเถอะแต่นี้ก้าวไกลก็ต้องแบ่งคะแนนไปส่วนหนึ่งแฟนคลับก้าวไกลก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันก็ต้องให้แกก้าวไกลก็ไม่เป็นไรครับกันแล้วแต่ท่านแต่ว่าผลมันออกมาว่าถ้าเพื่อไทยชนะเท่ากับว่าสัญญาณบอกเลยประยุทธ์ไป การมือก็จะได้ชัดเจนนะครับการมืองก็จะได้ชัดเจนแต่สมมุติว่าเกิดเพื่อไทยแพ้ก็ไม่ได้หมายความว่ากระบวนชาธชปไตยแพ้นะ่ะมันก็จะบอกความจริงว่าคะแนนมันอยู่ตรงไหนคะแนมันอยู่ตรงไหน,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 ไหนวันนี้บอกได้เลยครับว่าถ้าเพื่อไทยแพ้มีได้ทางเดียวคือไฟดับ โกงกันอีกรอบหนึ่งเหมือนเมื่อเลือกตั้งใหญ่อะคราวที่แล้วอะทหารก็โกงให้แต่วันนี้จะกล้ากโกงไหมมาตาสิบสีก็ไม่มีแต่ว่ากทมยังมีอยู่อัศวินขวัญเมืองอันนั่นละมือโกงให้ประยุทธ์ละนะครับมันก็จะเกิดได้ในในเคสนี้ดังนั้นการนำเสนอของพรรคเพื่อไทยเนี่ย คุณจตุรลนฉายแสงจึงเป็นธงนำที่ชี้ชัดที่สุดในการพิสูจน์กันในทางการเมืองที่ควรต้องจับตามองคือเอ่อจตุรลนบอกว่าให้ชาวหลักสี่จตุจักรสั่งสอนรัฐบาลประยุทธ์ที่ล้มเหลวในการแก้ปัญหาเรื่องแค่ของแพงเรื่องวัคซีนเรื่องอะไรทั้งหมดเนี่ย อันนี้จะเป็นบทเรียนที่สำคัญที่สุดที่ประชาชนจะตาสว่างว่าถ้าพรรคเพื่อชนะคือนี่คือบทเรียนที่จะบอกประยุทธ์ถ้าประยุทธ์ยังไม่ปรับตัวอีกก็เรียบร้อยพลังประชารัฐประยุทธ์จะบอกว่าผมไม่เกี่ยวกับพลังประชารัฐไม่ใช่ละใครก็รู้หมดว่าคุณะเกี่ยวคุละแกนกลางเขาเพียงแต่เล่นละครให้ป้อมไปคุมเท่านั้นเอง แต่สามปอเนของแท้และผมถึงบอกท่านหลายครั้งว่าพรรคพลังประชารัฐคือพักเผด็จการฟาสซิสต์ที่วังและทหารมองว่าจะเอาจะเอาพลังประชารัฐเป็นฐานเพราะพึ่งประชาปัตไม่ได้แล้วประช,ชาชนหมดศรัทธาแล้วนั่นวันนี้ก็แตกกันอีกดังนั้นการที่ลรนครั้งนี้เขาจึงต้องใช้บทบาทเต็มที่เลยพลังประชารัฐเมียของเจ้าศิลานเนี่ย ก็พยายามจะเสนอชูผู้ไงวะชูประยุทธ์เลยรักประยุทธ์เลือกพลังประชารัฐก็ดีเหมือนกันครับการเสนอเช่นนี้มันก็เกิดผลดีตรงที่ว่าตัดเชือกไปเลยนะตัดเชือกไปเลยถ้าพลังประชารัฐแพ้ก็แสดงกรุงเทพไม่รักประยุทธ์แล้วแต่นี่คือประชาธิปไตยมันไม่มีอะไรเด็ดขาด เขาใช้เสียงข้างมากแต่ว่าระบบเนี้ยมันดีตรงที่ทําให้เราเราเห็นการเคลื่อนตัวของความคิดประชาชนอันนี้ครับสาคัญตรงนี้ต้องอ่านให้ออกตรงนี้แต่ว่าระบบะเผด็จการวังนี่สิจะไม่มีโอกาสรู้ความคิดของประชาชนเลยนี่คือข้อด้อยของระบบะเผด็จการของวังนะคือบีบบังคับให้คนรักหมดก็เลยไม่รู้ใครเกลียดกู คนไม่ชอบคนเกลียดก็ฝังใจอยู่รอประทุอย่างเดียวแต่ระบบประชาธิปไตยมีแสดงออกอย่างนี้แหละใครรักประยุทธ์เลือกพอลังประชารัฐใครไม่ชอบประยุทธ์เลือกเพื่อไทยนี่เขาชูประเด็นอย่างนี้เลยเช่ไหมฮะมันก็เลยชัดเจนแต่พรรคเก้าไกลเนี่ยได้คะแนนเท่าไหร่ก็ตามทีก็จะเห็นถึงทิศทางการเปลี่ยนแปลง นะครับว่าคนความคิดใหม่ผมเห็นการปราศัยของคุณพิธานรอบสุดท้ายแล้วผมก็ชื่นชมนะว่าเออคุณพิธานี่เป็นหัวหน้าพักที่ใช้ได้พูดจาฉะฉานและที่สำคัญเขาแปลกกว่าพักเพื่อไทยคืออะไรเขาพุ่งตรงประเด็นตรงนี้พิสูจน์อะไรครับพิสูจน์ว่าถ้าถ้าก้าวไกลชนะนี่ แสดงว่าประชาชนเปลี่ยนความคิดแล้วครับเพราะเขาเปิดประเด็นตรงเลยเช่นวิจารณ์งบประมาณของกษัตริย์เลยโอ้อันนี้ต้องยกนิ้วให้เขานะเขาเสนอเต็มๆเลยครับแต่ถ้าก้าวไกลชนะก็แสดงว่าคนกรุงเทพไม่เอากษัตริย์นี่แน่นอนแต่ผมว่ายังเป็นของ คง,งยังไม่ได้ผมว่ายังไม่ได้ถ้าถึงตรงนั้นกับผมแฮปปี้เลยครับยกนี้ให้เลยเพราะอะไรเพราะวันนี้แม้ว่าพักก้าวไกลเขาไม่ได้ชูประเด็นนั้นก็จริงแต่เขาชูประเด็นชัดที่สุดคือเขาจะแก้ไขหนึ่งหนึ่งสองแล้ววังก็เตรียมจะยุบพักเขาแล้วแนวโน้มจะยุบแต่คุณพิธานก็แก่ไม่กลัวพุบยุบก็ไปใหม่ แต่แน่นอนครับยุบบ่อยๆเข้ามากระชํานะเพราะอะไรมันจะเอากรรมการออกไปทีละชุดทีละชุดเลยเหมือนพักเพื่อไทยเห็นไหมครับถูกยุบตั้งแต่ไทยรักไทยทักษิณก็เลยต้องไปพอไปเสร็จไปเขียนกฎหมายไม่ให้ทักษิณเข้ามายุ่งเลยโดยใช้กฎหมายบ้าๆบอๆอะไรก็ไม่ทราบเข้ามาครอบงาพักอย่างนั้นอย่างนี้เขียนไปเขียนมามึงทําเองไงประยุทธ์ก็ครอบงําพักพลังประชารัฐ ประวิทครอบทั้งสองพักเลยพักเศรษฐกิจไทยของที่ไปตั้งใหม่กับพักเพื่อใจไอ้พักพลังประชารัฐบอกพักพักเองพักของผมนั่นนั้นแหะเนี่ยไหมแต่ว่ามันขี้โกงไงกกตเป็นพวกมันปปชเป็นพวกพเผด็จการมันก็ไปทําอะไรไอ้ระบบอย่างนี้แหะครับแม่มันอึดอัดจริงๆนะสำหรับคนลงคะแนนนะดังนั้นตัวพัก เก้าไกลเนี่ยเขาจริงเสนออคุณเพชรการุณพลอะไรนะคุณเพชรอะไรคุณพิคุณพิธาถ่ายรูปกับผู้สนับสนุนพระเก้าไกลคือเขาก็เสนอทิมตรงๆเลยตรงนี้มันจะวัดคะแนนคะแนนเก้าไกลเนี่ยจะบอกให้เห็นว่าคนที่ไม่พร้อมจะสู้กับวังเนี่ย มีเท่าไหร่นี่สำคัญนะตรงนี้นะแต่ขณะนี้จะมีคนส่วนหนึ่งคนเสื้อแดงคนก้าวหน้าเนี่ยเขาก็เขาก็เขา,เขา,เขาไม่เอาหนึ่งหนึ่งสองเหมือนกันนะแต่ในทางยุทธวิธีนี่เขาอยากจะให้เพื่อไทยชนะเพื่อจะตบหน้าประยุทธก่อนเรียกว่าพูดง่ายว่ากินข้าวทีละคำเออเอาสักทีก่อน แต่แน่นอนนะคนที่เลือกก้าวไกลเนี่ยบอกให้มาเลือกเพื่อไทยเขาก็ไม่มานะตอนเนี้เขาอยากจะเปลี่ยนแปลงไวๆเลยอ่ะเปลี่ยนแปลงไวๆเลยอ่ะในกระบวนการต่อสู้ในต่างประเทศก็เหมือนกันนะครับคนส่วนหนึ่งก็ไม่ชอบส่วนในนะบอกช้าไปพูดเย็นเยอะก็ไม่ชอบอีกอีกขัวหนึ่งอยากจะล้มทันทีเปลี่ยนทันทีพาะบอกเฮ้ยสำหรับผมนี่พยายามจะ ดึงคนส่วนใหญ่ให้เปลี่ยนแปลงผมบอกว่าการเปลี่ยนแปลงประเทศเริ่มต้นเลยทําทุกวันเปลี่ยนความคิดคนเปลี่ยนความคิดคนถ้าเปลี่ยนความคิดคนได้มากขึ้นเท่าไรการเปลี่ยนแปลงก็จะมีปลักประกันมากขึ้นตรงน,นั้นแต่ว่าไอ้เปลี่ยนแปลงเร็วๆนี่มันทาทุกวันไม่ได้เออมันทําทุกวันไม่ได้ถ้าอยากจะเห็นเร็วๆเนี่ยแล้วมันไม่มีใครสนับสนุนมากนะครับ เพราะความรุนแรงนี่มันเป็นมันเป็นความผิดกฎหมายของนานาชาติเขาแล้วเดี๋ยวนี้แต่ก็มีคนส่วนหนึ่งพยายามจะใช้ความคิดแบบนั้นก็ไม่ว่ากันนะท่านก็ว่างท่านไปท่านจะมาด่าผมผมก็ไม่โกรธนะฮะผมก็พยายามทาหน้าที่ของผมตรงนี้คือพยายามดึงคนส่วนใหญ่พักดึงให้คนส่วนใหญ่นี้ไปด้วยกันแล้วเปลี่ยนที่ผมเรียกว่าเปลี่ยนแปลงอย่างสันติวิธี ส่วนถ้ามันจะเกิดเหตุอะไรตรงสุดท้ายนั้นผมไม่รู้แต่ขอให้ประชาชนตัดสินเองก็แล้วกันนะฮะดังนั้นผมก็เลยเปลี่ยนแปลงความคิดทุกวันเปลี่ยนแปลงความคิดทุกวันเพิ่มเพิ่มดีกรีเพิ่มความหนักแน่นเพิ่มความกล้าหาญของท่านให้มากขึ้นดังนั้นการเลือกตั้งจะเห็นว่า ฝั่งประชาธิปไตยเนี่ยเราต้องเข้าใจแล้วเราจะเห็นว่าการเลือกตั้งครั้งนี้มีความสำคัญคือทำโพชุดใหญ่โพอันที่หนึ่งคือถ้าเพื่อไทยชนะเขาไม่เอาประยุทธ์แน่นอนอันนี้ชัดเลยมันจะส่งผลถึงการเลือกตั้งผู้ว่ากทมส่งผลถึงการเลือกตั้งใหญ่ปรับขบวนส่งผลให้เจ้าสัวนายทุนทั้งหลายที่สนับสนุนปฏิการนี้ต้องชั่งน้ำหนัก อย่าลืมว่าเจ้าสัวนี่เขาเป็นพ่อค้านะครับเขาเป็นพ่อค้าเขาก็ต้องชั่งน้ําหนักผลประโยชน์แต่ว่าทหารกับวังเนี่ยไม่ค่อยชั่งน้ําหนักเท่าไหร่เพราะหลงคลุลมกับไอ้พวกพวกสอพรอแล้วแกนเป็นแกนกลางอํานาจเนี่ยเขาเขาไม่ค่อยจะเปลี่ยนนะแต่ว่าเจ้าสัวนี่เขาจะคิดมากเลยดังนั้นการเลือกตั้งวันอาทิตย์นี้จะส่งผลอย่างแรงมากคือส่งผลให้ใน กลุ่มเจ้าสัวทั้งหลายถอยซะไม่งั้นพังหมดนะเออแล้ววันนี้หลักฐานมันมาแล้วนะการพังเดี๋ยวผมจะคุยกับท่านเรื่องในรายการข่าวเนี่ยทีนี้คะแนนที่มันเกิดขึ้นคะแนนของพลังประชารัฐก็ดีคะแนนของพักไทยพักดีก็ดีคะแนนของพักเก้าก็ดีพักกล้าหรือพรรเก้าหรอพักเก้า,กกาผมไม่รู้ชื่ออะไรไอ,อ้จากก่ด ตัวคะแนนแม้ว่าจะแพ้เลือกตั้งคะแนนพลังประชารัตคะแนนไทยพักดีและคะแนนพักฝ่ายผล็จก,การเนี่ยมันจะเห็นชัดหนึ่งพักหมอวลงเนี่ยซึ่งแสดงตัวโปเจ้าอย่างเดียวแล้วก็พยายามจะให้ร้ายคนอื่นคือแบ่งแยกสุดโตรงเลยจะเรียกว่าอูลตาก็ได้พวกคลั่งเจ้าเนี่ย ดูซิว่าคะแนนได้สักเท่าไหร่ตรงนี้ก็จะบอกเองว่าคะแนนของพรรคเก้าเก้าเอ้ยไม่ใช่พรรคพรรคไทยพักดีเนี่ยมันจะสักเท่าไหร่เออมาเปรียบเทียบกับคะแนนของของพรรคเก้าไกลก็จะเห็นว่าวันนี้เป็นอย่างไรแน่นอนที่สุดคะแนนของหมอวรงนี้จะชี้ให้เห็นว่า มีคนเอาด้วยกัคุณต้องเท่าไหร่วะที่คุณโปกษัตริย์อย่างเดียวเนี่ยมีคนเห็นด้วยสักเท่าไหร่อันเนี้ยสำคัญนะที่บอกส่วนพลังประชารัตนี้ก็จะคะแนนเ็จะบอกว่าวันนี้คุณแตกกันอย่างนี้เนี่ยประชาชนเขารู้สึกกับคุณแค่ไหนอก็จะได้ปรับตัวส่วนพักเจ้ากรเหมือนกันว่า แปลงกายออกมาแล้วเนี่ยแล้วยังปลาัยอย่างนี้อีกยังจะเอากระเผดจการประยุทธ์อีกเนี่ยจะได้ปรับนโยบายว่าเลือกตั้งคราวหน้านี่จะเอาอยัางไงดูคะแนนสิเห็นไหมครับในขณะเดียวกันถ้าคะแนนพักก้าวไกลสูงพักเพื่อไทยก็จะต้องคิดอีกเหมือนว่าทิศทางหลักๆเราจะทำกันอย่างไร นะครับดังนั้นวันนี้ผลการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นลงคะแนนกันในวันอาทิตย์เนี่ยมันก็จะเห็นความจริงกันจากคะแนนเหล่านี้นะครับว่าเสียงข้างมากจริงๆวันนี้ของประชาชนคิดอะไรกับประยุทธ์คิดอะไรกับวังดังนั้นพักที่จะเกิดขึ้นทุก คะแนนของทุกพรรคเนี่ยมันจะบอกทิศทางครับนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ที่เราต้องเฝ้ามองโดยเฉพาะใครที่อยู่ทั่วประเทศแล้วไม่ได้หย่อนคะแนนนี่นะจะได้เห็นทิศทางว่าคนกรุงเทพคิดอย่างนี้อย่างไรแต่ขณะเดียวกันตรงนี้ประเมินได้ส่วนหนึ่งเท่านั้นเองยังยังประเมินทั้งประเทศยังไม่ได้นะครับแต่ประเมินได้แน่ๆถ้าเพื่อไทยชนะคือ คนไม่เอาประยุทธ์ประชาชนไม่เอาประยุทธ์วังก็ต้องคิดนะมันจะส่งผลสะเทือนทันทีวังยังใจอุ้มประยุทธ์อยู่ต่อไหมถ้าวังยังอุ้มประยุทธ์อยู่ต่อแสดงว่าแนวโน้มการรัฐประหารก็เกิดอีก <laughs> นะครับอก็อมีตัวจึงมีเงาและครับมันก็จะเข้าหัวข้อที่เราคุยวันนี้หละมีตัวจึงมีเงานะ รัฐประหารคือกินรัฐกินรัฐประหารหวังเน่ามีตัวจึงมีเงามันจะบอกเองที่จะเกิดขึ้นจากผลการเลือกตั้งนะครับก็ไปลงคะแนนกันให้เต็มที่ครับส่วนท่านจะลงพักไหนก็แล้วสิทธิของท่านแต่ถ้าถามสุนยัยสุนัยนี่ยังอยู่กับพักเพื่อไทยแต่ว่าในการต่อสู้เ,เกมใหญ่นั้น ผมก็ชื่นชมพักเก้าไกลนะครับ